เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองน้อย อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นครั้งที่ห้า ด้วยมีพระราชดำริในการช่วยเหลือนักเรียนในพื้นที่บ้านคลองน้อย ที่ไม่สามารถเดินทางไปเรียนหนังสือณโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรห้วยผึ้งได้ เนื่องจากเส้นทางคมนาคมมีระยะทางไกล และได้รับความเสียหายจากสถานการณ์น้ำหลากเป็นประจำทุกปี กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสี่ จึงสนองพระราชดำริดำเนินการจัดตั้งโรงเรียนตชดแห่งนี้ขึ้น โดยได้รับการอนุเคราะห์บริจาคที่ดินและการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนร่วมกันพัฒนาปรับปรุงก่อสร้างอาคารเรียนและอาคารต่างๆสำหรับทำการเรียนการสอนเปิดสอนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีครูตำรวจตระเวนชายแดน แปด นาย ครูอัตราจ้างและครูผู้ดูแลเด็กรวม สี่ คน มีนักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รวม หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน ส่วนใหญ่เป็นชาติพันธุ์มอญและกะเหรี่ยง มีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ที่สำเร็จการศึกษาแล้วจำนวน แปด คน และกำลังศึกษาอยู่จำนวน หก คน โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำขอบคุณผืนแผ่นดินไทย ซึ่งเป็นการแสดงรำมอญประกอบเพลงเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่กลุ่มชาติพันธุ์มอญได้เข้ามาอาศัยใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติหรือ โอเน็ต ในรายวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ โดยได้ดำเนินการฝึกอบรมพัฒนาครูผู้สอนให้สามารถสื่อสารและพัฒนาเด็กนักเรียนได้ตรงเป้าหมายมากขึ้น ส่งเสริมการอ่าน ฝึกการฟัง และใช้เทคโนโลยีช่วยเสริมในการทำสื่อการเรียนการสอน ในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมการเรียนการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ช่วยพัฒนาทักษะการจดจำ การคิดวิเคราะห์ และการคำนวณแก่เด็กนักเรียน จากนั้นทอดพระเนตรแปลงผักไฮโดรโปนิก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน โดยฝึกให้นักเรียนหมุนเวียนกันรับผิดชอบ ดูแลแปลงผักสลัดและพืชผลต่างๆ ผลผลิตมีเพียงพอต่อการบริโภค สามารถนำไปขายที่สหกรณ์โรงเรียน แต่ผลผลิตถั่วเมล็ดแห้งยังมีปริมาณไม่เพียงพอ จึงแก้ไขปัญหาโดยการขยายองค์ความรู้ และมอบเมล็ดพันธุ์แก่ผู้ปกครองนักเรียน นำไปปลูกเพิ่มปริมาณต่อไป นอกจากนี้โรงเรียนยังได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรอำเภอหัวหิน เข้ามาอบรมฝึกอาชีพการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรตามฤดูกาลแก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ได้แก่การทำทองม้วนและขนมคัพเค้กจากผลไม้ในท้องถิ่นอาทิกล้วยทุเรียนลูกหม่อน
สิบเอ็ดคน ครูสาม
สำหรับห้องพยาบาลได้รับพระราชทานตู้ยาภายในตู้จัดวางยาเหมือนตู้ยาสามัญประจำบ้านแบ่งเป็นยาใช้สำหรับทาภายนอกและยาใช้สำหรับรับประทานเพื่อให้ง่ายสะดวกต่อการหยิบใช้งานได้ถูกประเภทถูกวิธี สำหรับห้องสมุดได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีเข้ามาอบรมครูและบุคลากรด้านงานบรรณารักษ์และสนับสนุนหนังสือบางส่วนให้แก่โรงเรียนภายในห้องสมุดประกอบด้วยมุมนิทรรศการต่างๆอาทิมุมหนังสือพระราชทานมุมหนังสืออาเซียนเป็นต้น จากนั้นทรงเยี่ยมการดำเนินงานของหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลหัวหินที่มาให้บริการตรวจสุขภาพเบื้องต้นแก่ราษฎรมีราษฎรเข้ารับบริการตรวจโรคทั่วไปจำนวน ห้าสิบแปด คนบริการทันตกรรมจำนวน สาม คน ทั้งนี้มีพระมหากรุณาธิคุณรับผู้ป่วยไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์จำนวน สาม คน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเขาเจ้าอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นครั้งที่หก พื้นที่รับผิดชอบของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสี่ จัดตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันมีนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รวม แปดสิบเอ็ด คน มีครูตำรวจตระเวนชายแดน เก้า นาย และครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ด้านทักษะการฟัง พูด อ่าน และเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาผ่านการประเมินทั้งหมด โรงเรียนได้รับการสนับสนุนผู้เชี่ยวชาญในการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการศึกษา และการส่งเสริมอาชีพในโรงเรียนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าไปให้คำแนะนำและหาแนวทางในการดูแลสุขภาพอนามัย การบริหารจัดการพื้นที่และเสริมสร้างอาชีพ เพื่อที่เป็นศูนย์บริการองค์ความรู้ในการถ่ายทอดและให้บริการวิชาการด้านการศึกษา การเกษตร และการสาธารณสุขให้กับผู้ปกครองในชุมชน เพื่อนำไปประยุกต์ให้เหมาะสมในพื้นที่ ด้านสหกรณ์ส่งเสริมให้นักเรียนดำเนินงานเป็นคณะกรรมการโดยการบันทึกบัญชีกิจกรรมร้านค้า การศึกษาดูงาน ส่วนการเลี้ยงดูเด็กปฐมวัยได้ส่งเสริมด้านพัฒนาการและความฉลาดทางอารมณ์ ผ่านกิจกรรม Triple P มีผู้เข้าร่วม สิบหก ครอบครัว ดำเนินกิจกรรมไปแล้ว สี่ ครั้ง มุ่งเน้นเสริมกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญาด้วยการฝึกใส่เสื้อ แล้วก็ติดกระดุมด้วยตัวเอง กิจกรรมการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีผลผลิตทางการเกษตรเนื้อสัตว์และถั่วเมล็ดแห้งเพียงพอต่อความต้องการและให้นักเรียนฝึกปฏิบัติจริงทั้งการปลูกพืชผักอาทิถั่วฝักยาวผักบุ้งคะน้าและยังมีกิจกรรมปศุสัตว์ควบคู่กับการปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผ่านกิจกรรมการทำปุ๋ยหมักซึ่งได้ขยายผลไปสู่ชุมชน โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์และหน่วยทันตกรรมพระราชทานซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้โรงพยาบาลปราณบุรีร่วมกับคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลไปออกตรวจสุขภาพทั่วไปและให้บริการทันตกรรมเคลื่อนที่แก่ประชาชน มีผู้เข้ารับบริการรวม สองร้อยสามสิบหก คนในการนี้ทรงรับผู้ป่วยสองคนไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ ทั้งนี้มีชมรมศิษย์เก่าของโรงเรียนได้ร่วมกันดูแลพร้อมทั้งบูรณะอาคารและสถานที่ต่างๆภายในโรงเรียนเพื่อเป็นแหล่งศึกษาเล่าเรียนของเยาวชนรุ่นต่อๆไป ส่วนการฝึกอาชีพให้แก่นักเรียนมีฝึกอาชีพทักษะให้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและประกอบอาชีพได้ในอนาคต ซึ่งปัจจุบันกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์บ้านเขาเจ้าเข้ามาส่งเสริมการนำผลผลิตที่มีอยู่ในพื้นที่มาแปรรูปเป็นเครื่องดื่มสูตรพระราชทานม่วงชื่นชาญชลา มีส่วนผสมคือดอกอัญชันตะไคร้และมะนาว นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์กล้วยหนึบธัญพืชเห็ดทอดสมุนไพร ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระราชทานพระราชวโรกาสให้ครูใหญ่ตำรวจตระเวนชายแดนแปดนายเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสเกษียณอายุราชการ ทั้งนี้ตำรวจตระเวนชายแดนมีบทบาทสำคัญในฐานะครูตชดทำหน้าที่ให้แก่ให้การศึกษาแก่นักเรียนที่ด้อยโอกาสตามแนวชายแดนตลอดจนในถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติบ้านเมืองต่อไป